กอล์ฟควีนคัพที่สนามสันติบุรีสมุยคันทรีคลับวันแรกในช่วงบ่ายก็มีฝนตกลงมานะครับทำให้นักกอล์ฟหลายคนแข่งขันไม่จบ โดยโปรที่เป็นผู้นำวันแรกก็มีร่วมกัน สอง คนครับ คือถาวรวิรัตจันทร์และแซมเชง กอล์ฟเอเชียนทัวร์รายการควีนคัพบางกอก เอ วี เอส เอ ที สมุยกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ สองพันสิบหก ชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพร้อมเงินรางวัลรวม สามแสนเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สิบ ล้านบาท ที่สนามสันติบุรีสมุยคันทรีคลับจังหวัดสุราษฎร์ธานี เริ่มแข่งขันวันแรกต้องเจอกับฝนกระหน่ำทำให้โปรหลายคนแข่งขันไม่จบ โดยโปรเล็กถาวรวิรัตจันทร์วัย สี่สิบเก้า ปีจากนครปฐมแชมป์สองสมัยปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสี่ ออกรอบช่วงเช้าโชว์วงสวิงได้ร้อนแรง เก็บ ห้า เบอร์ดี้แบบไม่เสียโบกี้ จบ สิบแปด หลุมสกอร์ ห้า อันเดอร์พาร์ รั้งตำแหน่งผู้นำร่วมกับแซมเชงโปรจากสหรัฐอเมริกาที่เล่นจบไป สิบเจ็ด หลุม ส่วนการเจริญกุลที่เล่นจบไปแล้วรั้งอันดับ สาม ที่สกอร์ สี่ อันเดอร์พาร์เท่ากับอติวิทย์เจนวัฒนานนท์ที่ยังเหลืออีก สอง หลุม วานิชเพชรฤทธิ์เหลืออีก หก หลุม และคาร์ลอสพีเกมโปรจากสเปนเหลือ สาม หลุม ขณะที่แชมป์เก่าปีที่แล้วโปรหมายประหยัดมากแสงวัย ห้าสิบ ปีจากหัวหิน แม้ออกรอบช่วงเช้าไม่มีฝนตก แต่ทำได้เพียงเซฟพาร์เป็นส่วนใหญ่ สิบแปด หลุม ทำสามเบอร์ดี้เสีย หนึ่ง โบกี้ จบรอบแรกมี สอง อันเดอร์พาร์ อยู่ที่ สิบ ร่วมกับโปรอีก หก คน สำหรับนักกอล์ฟที่แข่งขันไม่จบวันแรกจะทำการแข่งขันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป แล้วต่อด้วยการแข่งขันรอบสอง นิวัฒน์สุริยะถ่ายภาพ อภิสิทธิ์พบพาน รายงานจากสนามสันติบุรีสมุยคันทรีคลับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี